มะหว่านะเนาะเลื่องอันแบบแรงงานเหล้ายุทยให้ถึงต้องตามกฎหมายเหตุดหใดมีขอดีขอเสียแนว่ยใดนาะพี่น้องมะนาวสิมาหว่าจากประสบการณ์ของมะนาวเองนี่แหละจา้า่อนอื่นกะขอกราบสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์ดสุสูสกอนเนจ้พ่อโผพ่อะอกับสองสาลาวมะนาวสมเนจ้ะมานีาน้เนะาะมะนาวสิมาเว่า อ่าเรื่องเกี่ยวกับอยู่ในประเทศไทยแบบถูกต,ต้กองตามกฎหมายน้องพี่น้องกะมะนาวสิเราจะประสบการณ์มะนา,นาวเลยจ้ะกะพี่ผ่าประกันใด,ดขอโทษขอภัยน้ำเด้อจ้ากะฝากควแม่พี่น้องเอฟซีเวิ่์สบุกสก่อนเป็นกำลังใจให้มะนา,นาวเลยเดจ้ากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ติดตามให้หนเด้อจ้าก็าข่าวแล้วกขาว่ขาวเหลืองกันกันเด้อจ้าวันนี้ะะข่าวก็ขอข่าวเหลืองก่อนเด้อจ้า อนอื่นก็คืออ่าแบบมะนาวยู่นี่อ่าไทยกับมหาลายปีแล้วเนะาะมะนาวบาบ้เคยว่ามะนาวสีแบบตั้งแต่เปิดตั้งแต่รัฐบาลเพิ่นเปิดให้เฮ็ุอันปัดแรงงานแต่ถึงตามกฎหมายนะพี่เนาะมะนาวกะเฮ็ุมากตลอดเลยบกเคยขาดเลยเลยจ้ะเพราะว่าตอง่ตตอ่อตลอดตอ่ตอตลอดเลยจา้ามาที่นี่นะ บัดมะนาวนะสีเบิดแล้วเพราะว่ามันสีบุมีบอลจับแล้วมะนาวเฮดบัดตั้งแต่หลายหลายปีแล้วจ้ะจนสีบุมีบอลนั่นจับจนสีบุมีบอลประทับตาแล้วจ้ะสีเบิด์ตบอลประทับตาแล้วต้องไดีเปลี่ยนหลิมเปลี่ยนหัวใหม่เบิดเลยเนาะจ้ะกะปีหน้าวันที่ปีหน้าเป็นเลยอีกเจ็ดแปดเดือนน่ะอีกแปดเก้าเดือนเป็นเลยจ้ะสีได้เปลี่ยนใหม่เบิดเลยเป็นแบบสุดใหญ่เปลี่ยนใหม่เบิดเลยเพราะเมื่อสบ่มมีบอลจับแล้วเนาะจ้ะ ปกติกะบัตรแรงงานกะมีแต่สองปีต่อเธอหนึ่งอ่ะจ้ะสองปีต่อเธอหนึ่งสองปีต่อเธอหนึ่งแต่ปัจจุบัน,นมะนาวกะปีหนาว่าอีกแปดเก้าเดือนอ่ะคือได้ดตอมคือได้เห็ดใหม่เบดเลยเพรบมีบอลจับแล้วบัตรมะนาวเห็ดมาเฮ้ยเห็ดมาหลายปีแล้วเนาะจา้ะแต่กะว่าขอดีขอเสียโครงการเห็ดบัตรหรือว่าแบบมีบัตรแรงงานาแบบถึงต้องก้ถึงต้องตามกฎหมายดีแนวใดาเนาะพี่น้อง ดีแบบดีร้ายเลยจ้ะอันแรกแหละก็คือดีต่ออันลูกจางหรือว่าดีตอ่อแนยจางแบบดีลักลักก็คือดีต่อลูกจางนี่อิลีเน้องพี่น้องดีจอ่อแนยจางดีต่อลูกจางแต่ว่าลักลักคือดีต่อลูกจางนี่ร้ายเลยจากประโยชน์นี่คือแบบเอียงกันแล้วแต่น,น้องพี่น้องคือแบบเข้าใส่ชีวิตประจําวันแบบไปไซส์มาไซส์กับง่ายสะดวกสบาย เข้าไปใช้มาใช้เข้ากับสะดวกสบายแบบไปง่ายมากง่ายเลยจ้ะข้าสีเทคโนรลรีเนี้ยกับแล้วแต่สะดวกสบายต่อตัวเข้าเองทุกอย่างบพวา่าเป็นการไปเปิดบัญชีได้หลายธนาคารเลยจ้ะแบบธนาคารน,นี่เลือกเปิดได้เลยจ้ะถ้าเ้ามีบัตรแรงงานถึงตองต,อต,อตอมามกฎหมายให้ก็ไเปิดเปิดได้ถ,รรถ้าเขาบ่บมีบัตรแรงงานก็เปิดบรายเนาะพี่น้องก็แลวก็คือแบบไปสื่อโทรศัพท์ หรือว่าซื้อโทรศัพท์แบบนี้ฮ่าก็ต้องได้ใส่เอกสารข้อมูลของอเขาเอกสารส่วนตัวผู้เขาเนี่ยจ้ะฮ่าก็ต้องได้ใส่ลักลักษเนี่ยก็คือได้ใส่เป็นครูเลยเนื่อจ้ะได้ใส่เป็นครูเลยอันนี้ก็จะเป็นเหลี่ยมของเหลี่ยมของอันของของฟังลาวเขาอันนี้ก็จะเป็นของฟังไทยเนาะพี่น้องกะได้ซีได้ใส่แบบครูกันตลอดเลยจ้ะคือแบบซื้อโทรศัพท์ฮ่าก็ต้องได้ใส่คือแบบซื้อปีหลด หรือตัวรหลดน่ะกับบาทเรื่องว่ามาไทยเงาก็ต้องได้ใส่เอกสารของเงา่น,นี่น้องพี่น้องได้ใ,ใส่จําเป็นให้พี่น้องเอ่ยจำเป็นอันนี้กัอย่างสิคอฝากเนาะวานแรขงานนี่คนได้ที่ยังบุท่านเหตุกะอยกงไงเหตุเนาะพี่น้องเพราะว่าเหตุแล้วน่ะสิเดืูดถ้าบุได้ถ้าบุดไ,ดาดได้ที่ยังบุทบนญไดนเหตุน่ะอาจีคืึยนอย่านแบบราคามันสูงบอนี่เนี่ยที่จริงราคามันก็บริสุทธิ์ทงขนาดน,นั้น แต่เฮ็ดมาเนี่ยมันขุมตัวโตเขาเองตัวโตใน่าจ่าแบบขุมแม่งเลยจ้ะเลยแปลว่ามันสีขุมตัวโตเขาเองดีตัวโตเขาเองไปมากสะดวกสบายอ่ากะบคาตอบัสเนี่ยกัมันกับเหลีวเต๋านะมะนาวกะอันบอกบได้เพราะว่ามันเหลีวเต๋เพราะแต่ละคนเฮ็ดบผสมกันเลยเนาะจ้ะแต่กระทั่งพอเพงบอกกับพ่งดูสําหรับมะนาวนะจ้ะ แต่ว่ามันกะขุมแห้งน,นะจ๊ะขุมอลีอ่ะเขาใส่ได้หลายอย่างสะดวกสบายต่อตัวเ,เห่านี่แหละจัะกัอย่างไรเฮ็ดเฮ็ดกะคือมะนาวนี่กอมาบวกอมะนาวเสียแพงนะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าแบบมะนาวอันจะได้มนบนบะานาวนุ่นเบวบางเพราะเฮ็ดงานเฮ็ดยังบนบผ้าบนโบมีเวลาผ้าไปแลีนไปเฮ็ดเยอะนุ้งสูงนุ้งซื้อบนบ่มีเวลานั่จั๊บพี่น้อมันตกใส่เวลาหลายมืออลีได้จ้าพี่น้อง กว่าสีดาบาดมาเนี่ยสายเวลาหลายมือแห้งเนกันแต่บางคนนั่นเห็ดใหม่ๆเห็ดเห่ืใหม่เลยต้องได้ขึ้นไปเวียงอีกไปอันพักเวียงอีกสองสามมื่นพี่น้องเอ้ยอ่าแล้วไปสัมผัสยูร้องค่ายอีกอ่าแล้วแบที่นี่ก็่าสีดาบาดมาก็ต้องไปแลีนตรวจโควิตวดรตรวจสุขภกพงศุกภาพเออ่ตรวจร่างกายห้าแล้วก็อยา,ยางเลยละย่างเลยจ้ะพี่น้องเอ้ยแล้วแบบที่นี่นะ จะหน่ายเพิ่มบ่มีเวลานะพี่นนอเพิ่นกัสิแบบว่าอ่ะเพิ่นวรจาจ้างบริษทัทเฮ็ดไหนเลยเพิ่มว่าอ่ะกระจ้างหาบริษัทที่แบบเส้อถือได้แหลวกระจ้างบริษทัทเพิ่นเฮ็ดไทยเพิ่นบบมีเวลามาเรีนนําเหานะเนาะเพิ่นกับมีแต่ว่าเพิ่นมีนาทีใจเงินเนาะกระสคดีของมะนาวขอขอบพุณมจะหนายนะพี่นนอสูคดีของมะนาวบอนทีวาคือจะน่ายมะนาวในใจดีแบบออกให้ทุกอย่างเลยจ้ะพี่นนอเออ ขายยังก็แล้วแต่ค่าดลดขายยังก็แล้วแต่เพิ่นออกให้ทุกอย่างเลยเนาะจ้ะแบบเพิ่นบ่ฮักอีกเพิ่นออกหาทุกอย right. ่างแล้วเพิ่นก็บ่ฮักเลยจ้ะก็คือแบบบอกเพิ่นว่าเบิดเท่าใดเท่าใดเนาะเพิ่นก็จ่ายใหายเลยนะจ้ะเพิ่นใจดีใจดีเลยจ้ะจะนานมั่นเอแล้วก็ที่นี่เนาะก็คือแบบเพื่อสิได้บ้านมานี่ก็บ่แม่นง่ายเนาะจ้ะหลายมื้อหลายวันพุญเละจ้ะแลก็ คือบอกคุมคุมมันนีกก่นะจ้ะก็อยากให้เฮ็ดผู้ใดที่ยังบ่ทันงงเฮ็ดนกะ็อยากให้เฮ็ดเนาะพี่น้องมันดีต่อต,ตัวเฮาเองไปมาสะดวกสบายหนุนยีนั่นอา่าแลคือจะคือจะหน่ายเนานะพ,นพี่น้องเพิ่นเพิ่นแบบสนับสนุนเรื่องนี้แห้งมันะแต่เรื่องเฮ็ดปั้ดนี่อ่าขนาดมูมูเพื่อนมะนาวหรือว่าหลายๆคนที่แบบเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเพิ่นยิ่งแนะน้นะามั้อจ้ะ เออเพื่อนคนใดที่ยังมุทันเฮ็ดนะให,หนะให้เผาเฮ็ดนะให้เฮ็ดเลยนะเพื่อนว่าอ่าให้รีบทําเลยทําไปเลยเพื่อนว่านี่นะเพื่อนสนับสนุนแหงตั้งแต่จ่ายเหลืองวัดนี่เพื่อนเก็บงวดเพื่อนเอาใจใส่เพื่อนอันนี้ซับพอร์ตอะีรเลยจ้ะเหลืองวัดนี่เข้าแบบอยู่แบบสะดวกสบายตัวตัวเขาเองไปมาสะดวกก็่ยังให้พี่น้องทุกคนเนาะอ่าที่อ่าแลกงานคือเดียวกันก็นกนมาหน้านี่ ให้ hey, อยากให้ตัดสินใจเหตุดีที่สุดเนาะจ้ะก,กะมีแค่ตัวสุขภาพลกะก็ตัวลูกตัวสุขภาพเฮาเองอาจ้ะก็เป็นตัวตามโรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาลรัดละ,ะจ้ะโรงพยาบาลรัดไกลๆก,กระได้เนาะจ้ะเพื่อกาสิมีเพื่อกาสิตัวหให้เฮาอยู่ดอกเนอะเอ,อ้ยเพราะว่าแต่และโรงพยาบาลเพิ่นกอ สิแบบว่าต้องลงโรงาบาลลัดไก่บ้านงาบาลลัดไก่ทีเฮาอยู่นะพี่น้องเออกะซิมีแบบเสียเนาะแต่ละคนเนาะเสียบือกันเนะาะจ้าพี่น้องกะแล้วเต่ผู้หน่อยผู้ไล่นี่แหละจะ้ากะเพื่อสปัสี่ออกอะฮึ่งเติบอยู่แต่ว่าสองปีนี้ต่อเธอหนึ่งเดียววันที่เศร้าปลายนี้มะนาวก็อต้องไปรายง,งานตัวกาซิฟันเ <c oughs> พราะว่า สามเดือนคือเกือบสิบวันไงต้องไปรายง,งานตัวเธอหนึ่งเนาะพี่น้องเพื่อว่าสีได้แจ้งอ่าทางการเจ้าที่เพิ่นแบบให้เพิ่นหาผูอีน้องประมาณนี้แหละจ้ะว่าเฮายังอยู่ในที่อยู่นี่อยู่เฮายังอยู่ในแหวนประเทศไทยยังทำงานในประเทศไทยอยูอีน้องแจ้งให้เพิ่นหาผู้อาสาปเป็นอันก้นกองเพิ่นเนาะพี่น้อง เขากัเฮดไปตามขั้นตอนเฮ็ดไปตามนาทีที่เพิ่นแนะนำที่เพิ่นบอกมาให้ถูกต้องทุกอย่างเลยจ้ะ,ะเพิ่นบอกมาได้ได้เข้ากับเฮดไปแนวนั้นแต่เป็นสีดีตวตวโตวเข้าเองขึ้มาหน้ากันหนองซาใน่บ่เคยบ่เคยเลยจ้ะบ่เคยป้าให้พัดแบบเป็นวัดอันนี้เลยต่อตลอดเลยจ้ะการซิมีอยู่ขังสองขังที่ลืมไปรายงานเก่าสิบวัน แต่เพื่นกันรวมหายแา่นาทีโต๊ะหม้อนาะพี่น้องกะว่าวันที่เศร้าปลายนี่กะพี่น้องอย่าลืมเตือนมะนาวเด้อให้มะนาวไปรายงานตุกข์ก่สิบวันเนาะมะนาวกะอย่าลืมนี่มะนาวเขียนไว้อยู่เขียนติดผ้าห้องไว้เลยได้จ้ะเขียนติดอันประตูหน้าห้องไว้เลยอย่าลืมวันที่เศร้าปลายวันที่เศร้าปลายเดือนมกราพี่น้องเอ้ยมะนาวสิบปลาย เขียนไวเลยอย่าลืมเขียนตัวยงยงติดผ้าห่อไว้เลยนีย่บอเป็นยังเนาะจ้ะอ่าเตือนตัวเองเตือนจะคล้องวาอย่าลืมไปรลยงานตัวแบบนี้เลยเนาะจ้ะพี่น้องเออเพราะว่ามันสําคัญเนาะจ่ะแบบว่าเป็นคนขี้ลืมแห้งแห้งอย่าง,งนะะี้เนาะจ้ะเป็นคนมาลืมเป็นคนขี่ลืมบที่นี่ก็เลยสีเ็ตได้ไรพี่น้องเอฟซีร้ายคนกะบอกมาเนาะว่าห้จดเซตสเขียนเซตโทรศั์บันทึนกเสตโทรศัพนนะะะะท์มือถือไว มะนาวก็ลืมคือเกา่ามันอยู่ในโทรศัพท์มือถือนะ่ะพี่น้องเอ๋ยัปที่นี้มะนาวก็เลยแบบนี้เลยจา้าเขียนเป็นตัวหนังสือใหญ่ๆติดแหวนประตูนาหงเลยเปิดเขาออกเห็นตลอดเลยแบบนี้เลยพี่น้องเอ๋ยเพราะว่าว่าสีบบลืมเนะาะป่านนี้แต่แต่เฮ็ดป่านนี้แหละยังลืมอยู่นะเม่อเช้นานี่สีวานิพี่าตกไปโรงพยาบาลปึกษาเพลทุละจาะ้าออาแต่เฮ็ดป่านานี้แหละมะนาวยังลืมไปแลกงานโตอยู่นนะ ต้องไปปรึกษาแพทย์แล้วตกไปหายามากินก่อนเนาะพี่น้องไปหับยาสองได้กับว่ากันไปเนาะบาทนี่ว่างอมานาวสิบลืมอ่าแบบมันสําคัญแห้งจ้ะพี่น้องแต่ก็คขึ้นลืมแบบดำทิศดำได้นี่กับบเป็นยังดอกจ้าพี่น้องแต่ถลืมไปแบบหลๆมือเป็นสองสามทีปไปนี่มันบวระเนาะพี่น้องเพิ่นก็ต้องเหตุปต,ตจํามกฎหไม้แหละจ้ะแต่ว่าขาลืมเล็กหน่อยเพิ่นอนุโลมไมห้เฮาได้อยู่ก็คือแบบ ทีหน,นึ่งโอเคอยู่พอได้อยู่พ่อเพิ่นพ,พ,พ,พ่อพผพันธเห็นละแต่ถ้าทีสองทีขึ้นไปนี่เพิ่นกาสิบไว้นำเนือจากคลรุมปนานันก็นได้แต่มะนาวนะเคยืออยู่ทีหนึ่งพอดีเอ๊ะเหมือที่เจ็ดเลยจ้ะเาไปไหวปัญญังเลยจ้ะแบบปันจรลวดเลยจา้านางวิ่นไปแบบรวดเร็วเลยจ้ะมือน,นั่นนะกะสิบมะมาณนี้เลยเนาะพี่น้องคลิปนี้กะสิบมว่าเรื่องมันอยู่แบบถึกต้องตามกฎไม้เนี่ยมันดีต่อห้าเอง เมื่อว่าวันประสบการณ์ของมะนาวกับสิบประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องเอ้ยก่าขอพากพอเมพี่น้องเอฟซีเบอร์สุดขัข้วคนเป็นกำลังใจก็หลายก็แชร์คอมเมนต์ก็ติดิ้งให้มะนาวนนเดือดจา้าเบิ่งโฆษณาหให้มะนาวนนเดือดจา้าพี่น้องจา้าอย่าถามโฆษณามะนาวเดือดจา้าเด้อขอขอบคุณหลายๆเดือดจา้าขอกับสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบอร์สุดขั้วทุกคนก่า๊ม่ได้